ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมรีวิวเต็มรูปแบบของหนึ่งในรถยนต์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ MS หนึ่ง SLMB Missiles สองพันยี่สิบห้า รถคันนี้กำลังเป็นกระแสในวงการยานยนต์ และหลังจากที่เราได้ทดลองขับและสัมผัสจริง เราพร้อมแล้วที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับมันอย่างละเอียด ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกสมรรถนะเครื่องยนต์ภายในห้องโดยสารไปจนถึงราคาจำหน่าย เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก MS หนึ่ง SLMB Missiles มาในสไตล์ที่ดูดุดันและล้ำสมัย เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้เน้นอากาศพลศาสตร์แบบสุดๆ ด้านหน้าติดตั้งไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมเหมือนแสงเลเซอร์ กระจังหน้าสามารถเปิดปิดได้ตามอุณหภูมิเครื่องยนต์และความเร็ว พร้อมตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์รอบคันที่ไม่เพียงแต่ช่วยลดน้ำหนัก แต่ยังเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถ ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วทรงสปอร์ตแบบฟอร์จอน้ำหนักเบาพร้อมยางสมรรถนะสูงเฉพาะรุ่นเส้นสายด้านข้างเรียบลื่นประสานกับหลังคาทรงโค้งลู่ลม สวยงามและทันสมัยด้านท้ายติดตั้งสปอยเลอร์ในตัว พร้อมไฟท้ายแบบแถบยาวทั้งเส้นและท่อไอเสียสี่ท่อเสริมความรู้สึกเร้าใจรอบคัน ในส่วนของขุมพลัง MS หนึ่ง SLMB Missiles ใช้เครื่องยนต์เบนซิน วี หก ทวินเทอร์โบทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังรวมกันถึง แปดร้อยแปดสิบ แรงม้าใช่ครับ แปดร้อยแปดสิบ แรงม้าขับเคลื่อนด้วยระบบ All Wheel Drive พร้อมระบบกระจายแรงบิดอัจฉริยะ และช่วงล่างที่ปรับตามสภาพถนนได้แบบเรียลไทม์อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียง สองจุดหก วินาที ความเร็วสูงสุดถูกจำกัดไว้ที่ สามร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถคันนี้ไม่ได้มีดีแค่แรงอย่างเดียว แต่การควบคุมก็แม่นยำสุดๆ พวงมาลัยตอบสนองรวดเร็วเบรกคาร์บอนเซรามิกสั่งหยุดได้ดั่งใจ และระบบช่วงล่างก็ปรับเปลี่ยนตามรูปแบบการขับขี่ได้อย่างลื่นไหล ไม่ว่าจะอยู่บนสนามแข่งถนนโค้งหรือขับในเมืองรถคันนี้ทำให้คุณรู้สึกเชื่อมต่อกับท้องถนนอย่างแท้จริง ภายในห้องโดยสารก็ไม่แพ้กันเมื่อเปิดประตูเข้ามาจะพบกับดีไซน์แบบคอกพิทที่หรูหราและล้ำเทคโนโลยี เบาะนั่งหนังแท้และอัลคันทาร่า เย็บมือทั้งหมดมาพร้อมระบบระบายอากาศและนวดอัตโนมัติ แผงหน้าปัดเป็นจอ โอ แอล อี ดี ขนาด สิบห้า นิ้วปรับแต่งได้พร้อมระบบ Head-Up Display และหน้าจอควบคุมกลางที่หันเข้าหาคนขับ รองรับการสั่งงานด้วยเสียงท่าทางและเชื่อมต่อไร้สายอย่างเต็มรูปแบบ พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางระดับ High-End ตกแต่งด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์และโลหะขัดเงา ทำให้ห้องโดยสารดูหรูหราแต่ไม่เยอะเกินไป เบาะหลังอาจจะไม่เหมาะสำหรับผู้ใหญ่ แต่มีกระโปรงหลังที่เพียงพอสำหรับสัมภาระหรืออุปกรณ์สนามแข่ง สุดท้ายคือเรื่องของราคา MS หนึ่ง SLMB Missiles สองพันยี่สิบห้า เปิดราคาที่ประมาณ ห้าจุดแปด ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน ถ้าต้องการชุดแต่งพิเศษออปชั่นเต็มระบบขับขี่ขั้นสูง และภายในหรูหราเต็มพิกัดราคาจะพุ่งไปที่ประมาณ เจ็ด ล้านบาทนิดๆ เมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ได้ ถือว่าคุ้มค่ากว่ารถยุโรปราคาแพงหลายรุ่น และแน่นอนว่าผลิตจำนวนจำกัดทั่วโลกเพียง หนึ่งพัน คันเท่านั้นในปี สองพันยี่สิบห้า ใครได้เป็นเจ้าของรับรองว่าไม่ซ้ำใคร